สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทำกับข้าวค่ะ วันนี้เฮาสิมาตำหมากหุ่งเหลือง ปิ้งไก่นะคะ แล้วก็อีกมากมายนะคะเพราะอะไรยายหางมันดึกแล้วนะคะ เตาดังแล้วนะคะ ถ้าใครอยากเป็นคนดังแบบนี้เลย ดังแน่นอนนะ ดังใส่เตานะ โอเคค่ะ ไป go
เอาละค่ะก่อนสิไปหน้ามาหลังนะคะเฮาก็นึ่งข้าวสุกพอดีค่ะพี่น้องคะส่ายข้าวส่ายน้ำค่ะ อันทางสกุลนี่สิเอิ้นว่าส่ายข้าวนะคะ แต่ว่าแต่ละบ้านนี่ทางเทื่อเพิ่นก็เอิ้นว่าส่วยนะคะ แล้วแต่นะคะ เอกลักษณ์ภาษาเว้าก็บ่คือกันเด้อแต่ว่าภาษาทางบ้านข้อยสิเว้าอันส่ายข้าวจ้านะคะอืมก่อนสิไปหน้ามาหลังนะคะ พี่น้องค่ะส่ายข้าวให้เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะเฮาก็เอาไก่ที่เฮาหมักไว้ในตู้เย็นนะคะ ออกมาปิ้งนะคะ อันนี้หมักไว้ครึ่งชั่วโมงแล้ว หมักด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้า ชูรสนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ตำกระเทียมใส่นะคะ แล้วก็ออกมาย่างนะคะ อย่าลืมเอาไปแช่ตู้เย็นด้วยนะคะ หมักแล้วนะ ส่วนตำบักหุ่งนะคะ ก็จะมีพริกนะคะ มะเขือเคือ มะเขือเทศของเรานั่นเองนะคะ ผงชูรสนิดนึงนะคะ แต่ว่าค่อยว่าไม่นิดแล้วนะ <laughs> น้ำตาลนะคะ น้ำมะนาวเล็กน้อย น้ำปลาร้าใส่ต่อนด้วยนะคะ คือนัวมากนะคะ แม่ทำนะคะปลาร้าทำไว้เป็นปีนะคะเขาเอามากินนะคะปลาร้าส่วนมะละกอเนี่ยซื้อมาจากตลาดนะคะ ก็มายั่วยั่วยั่วใส่กัน ชิมดูแล้วนะคะ เกิดความเปรี้ยวนะคะจะเติมน้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ยวกให้เข้ากันจากไก่ของเราก็สึกสุกเหลืองอ่อยได้ที่แล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่บอกเลย หน้าตาน่าทานมาก นี่ค่ะผัดเส้น ส่วนให้ส่วนใครอยากให้ทำคลิปนะคะ เดี๋ยวมาทำให้ดูนะคะ มากินด้วยกันค่ะ บรรยากาศในการทานข้าวเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนหนึ่งก็แบ่งออกแล้วนะคะ แบ่งออกมาให้อีพ่ออยู่นานะคะ ทุกคนค่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้องขาผู้ใดอยู่ทางไกลทางไกลเบิ่งแล้วคิดฮอดบ้านกะ มากินนำกันแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ผู้ละคนบอกว่าดูคลิปน้องแล้วคิดถึงบ้านจังเลยนะคะ ก็ดูผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศแบบสไตล์แบบบ้านๆไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะคะ มาฝากทุกคนค่ะ หม่มลึกเข้าไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะ อีแม่ก็แซ่บข้อยก็แซ่บไก่ก็หอมนะคะ หมักหอมๆหมักปลาร้าหอมๆนะคะ มากินนำกันเด้อพี่น้อง อาหารอาจจะอาจจะบ่หวือหวานะคะ แต่ว่ารสชาตินี่คือแบบ โอ้โหรสมากสิบสิบสิบนะคะแม่ค่ะ มากินด้วยกันนะคะทุกคนมาค่ะ